สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆไปรักบอลทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เฉินนะครับ วันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคมครับ เมื่อคืนนี้เป็นไงกันบ้างครับที่ให้ไปหนึ่งคู่หน้า YouTube นะครับเมื่อวานนี้ก็คือคู่โคโลนเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับบอลคู่นี้ผมให้ต่อไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับในราคาหนึ่งลูกครึ่งนะครับน้ำจ่ายน้ำล้นนะครับลงทุน หนึ่งพัน กำไรก็คือ หนึ่งพัน ครับกำไรเท่าทุนนะครับ ก็บอลชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับครึ่งแรกนำก่อน สองศูนย์ พอครึ่งหลังซัดไปอีกสองลูกครับเป็น สี่ศูนย์ โอ้โหหวานหวานครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ส่วนในกลุ่ม วี ไอ พี เมื่อคืนนี้นะครับให้ไปทั้งหมดนี้สี่คู่ครับมีพิเศษก็คือแมนซิตี้เจอกับเชลซีนะครับบอลคู่นี้พิเศษตรงไหนรู้ไหมครับพิเศษตรงที่ว่าผมอ่า ค่อนข้างจะ ชอบทางเรือใบนะครับผมคือผมเชียร์เรือใบนะครับ แล้วนัดนี้ครับมาเจอกับเชลซีครับก็ผลนะครับเป็นทางเรือใบครับที่สามารถเปิดบ้านเฉือนชนะทางเชลซีไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็วินนะครับสำหรับคู่นี้ ส่วนอีกสามคู่นะครับ ก็มีบาเยิร์นมิวนิกต่อในราคาหนึ่งลูกครึ่งก็คือตัวที่ให้ไปหน้า YouTube ครับกินเต็มนะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับต่อในราคาหนึ่งลูกครึ่งครับ ก็กินเต็มนะครับ ยูเวนตุสต่อในราคาหนึ่งลูกครึ่งครับกินเต็มนะครับ คือบางคนคิดว่าผมเล่นราคาน้ำมันน้อยนะครับจริงๆน้ำมันไม่น้อยนะครับ เราลองเปรียบเทียบราคา หนึ่งจุดอ่าหนึ่งลูกครึ่งกับราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับ คือถ้าบอลบอลเมื่อคืนเนี่ยมันชนะไม่ขาดนะครับสำหรับยูเวนตุสนะครับถ้าเราเลือกเล่นในราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสองนี่ ต่อให้ต่อให้น้ำมันจ่าย ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับแต่ถ้าเราบอลจบ สองศูนย์ จริงๆครับน้ำมันจ่ายไม่ถึง ศูนย์จุดเก้าสาม ครับ จ่ายไม่ถึง ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ด้วยนะครับจ่ายไม่ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ด้วยนะครับเผลอๆจ่ายแค่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก แค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นราคาหนึ่งลูกครึ่งผมอยากแนะนำว่ามันดีกว่านะครับมันเต็มกว่าแล้วมันก็คุ้มกว่าแต่ว่ายูเว่เมื่อคืนนี้ครับมันเป็นน้ำล้นนะครับลงทุน หนึ่งพัน กำไร หนึ่งพัน ครับลงทุน หนึ่งหมื่น ก็คือกำไร หนึ่งหมื่น นะครับบาเยิร์นมิวนิกกับ อ่ายูเวนตุสนี่คือกำไรเท่าทุนนะครับส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ เมื่อคืนนี้บอลชนะสองประตูต่อศูนย์กับต่อไม่มีเมสซี่กับเนย์มาร์นะครับพวกเขาก็ยังสามารถยิงได้เยอะเหมือนเดิมครับเหตุผลที่ผมกล้าต่อปารีสเมื่อคืนนี้นะครับก็คือว่า ไม่มีตัวหลักนะครับอย่างเนย์มาร์กับเมสซี่แต่ว่าพวกเขานี่ ยังสามารถที่จะ ราคาบอลยังเปิดมาแพงเหมือนเดิมนะครับผมเลยมองว่าบอลคู่นี้คือมันไม่ใช่แล้ว ผมเลยซัดปารีสเลยครับแล้วอีกอย่างเล่นในบ้านด้วยนะครับ ส่วน วี ไอ พี เมื่อคืนนี้นะครับอ่าเวเดอร์เบเมนนะครับเจอกับฟอร์ทูน่าบูเซดอฟนะครับบอลคู่นี้ให้สูงที่สองลูกครึ่งควบสามบอลจบสามประตูต่อศูนย์นะครับลงทุนไป ห้าหมื่น บาทครับ ก็ใจสั่นกันนะผมสำหรับบอลคู่นี้ครับคือครึ่งแรกมันไม่ยิงกันเลยนะครับ ครึ่งหลังนี่คือลุ้น ฉี่แทบแตกนะครับเห็นไหมครับพอครึ่งหลังนี่ทางทีมเยือนมันบุกมาโดนใบแดงด้วยครับใบหนึ่งครับทำให้เกมเปลี่ยนไปครับ จบเกมนะครับก็ทางเจ้าบ้านชนะไปนะครับ โอเคครับเพื่อการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูบอลหนึ่งตัววันนี้กันบ้างนะครับ บอลหนึ่งตัวผมวันนี้ก็ไปที่เบลเยียมโปรลีกนะครับคู่ระหว่างราซิเกงนะครับเจอกับเบียช็อต วี เอ นะครับราคาบอลคู่นี้เปิดมาให้ราซิเกงต่อในราคาหนึ่งลูกครึ่งกับราคานิ่งนะครับไม่ขยับเคลื่อนไปไหนเลยนะครับ ผลงานของทั้งสองทีมในการพบเจอกันนะครับ head to head นะครับสามเกมล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางเบียร์ช็อตที่สามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดทั้งสามเกมรวดครับ เจ้าบ้านอย่างราซิเก้งนะครับไม่เคยชนะ เบียร์ช็อตได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับเป็นเกมแพ้ขาดสองเกมแล้วก็แพ้ไม่ขาดเกมหนึ่งนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับ ราซิเก้งบุกไปแพ้กับเบียร์ช็อตสองประตูต่อศูนย์ครับคาบ้านของเบียร์ช็อตนะครับ ส่วนฟอร์มของราซิเก้งตอนนี้ครับนับจากลีกเดียวนะครับสี่เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมครับเกมล่าสุดที่ผ่านมาถือว่าทำผลงานได้ดีครับบุกไปถล่มอัตเทนเดลที่สี่ประตูต่อศูนย์นั้นก็ต่อในราคาหนึ่งลูกกินเต็มนะครับ ส่วนฟอร์มในการเล่นในบ้านครับ สามเกมล่าสุดในลีกนะครับ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับส่วนฟอร์มโดยรวมห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองนะครับ เกมล่าสุดในบ้านครับพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับ รอยัลทันเวิร์บนะครับผมไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนฟอร์มของทีมเยือนอย่างเบียร์ช็อตนะครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับ ยังหาชัยชนะไม่เจอครับแพ้ห้าเกมรวดครับสองเกมที่เป็นกระชับมิตรครับไปแพ้กับซังเปาลีแล้วก็แพ้กับ ไฮเดนเฮลนะครับที่สองประตูต่อศูนย์แล้วก็สองประตูต่อหนึ่ง ฟอร์มค่อนข้างจะแย่นะครับสำหรับทีมเยือนอย่างเบียร์ช็อตนะครับ ผลงานยิ่งผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาในการออกไปเล่นทีมเยือนนะครับก็ยังหาชนะไม่เจอเหมือนกันครับเสมอหนึ่งแพ้สี่เกมนะครับ สามเกมล่าสุดที่ผ่านมาแพ้รวดนะครับ ยิงไม่ได้ เลยนะผมสำหรับเบียร์ช็อตนะครับ มาดูอันดับตารางคะแนนกันบ้างนะครับอันดับตารางคะแนนตอนนี้สำหรับทีมเยือนอย่างเบียร์ช็อตครับทีมอันดับที่สิบแปดของตารางครับคือบ๊วยของตารางนั่นเองนะครับ แข่งกันไปยี่สิบเกมชนะสองเสมอสามแพ้สิบห้าครับยิงได้สิบห้าเสียสี่สิบเอ็ดประตูครับโหเสียเยอะมากๆครับยิงอ่ามีอยู่เก้าคะแนนนะครับตามหลังทาง เซอร์แรงยูไนเต็ดครับอยู่ที่สิบคะแนนนะครับส่วนทางราซิเก้งนะครับทีมอันดับที่เก้าของตารางครับก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงของกลางตารางนะครับยังสามารถที่จะไต่เต้าได้ปีกนะครับ แข่งกันแล้วยี่สิบเอ็ดเกมเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะได้แปดนะครับเสมอห้า แพ้แปดครับยิงได้สี่สิบเสียแค่สามสิบสามประตูครับก็ถือว่าเสียเยอะนะครับก็ยิงได้เยอะเหมือนกันนะผมสำหรับทางราซิเก้งนะครับ มีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนนะครับตอนนี้ แต่ว่าพลาดแพ้เยอะไปหน่อยนะครับแพ้ไปทั้งแปดนะครับถ้าเกิดเสมอให้มากกว่านี้แล้วก็แพ้น้อยกว่านี้หน่อยก็มันจะดีกว่านี้นะสำหรับอันดับตารางคะแนนก็มีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนครับตามหลัง ทางคอไทยอยู่ไม่กี่คะแนนครับสามแต้มวันนี้สำคัญมากในบ้านนะครับ ราคาบอลนี่เปิดมาทางราซิเก้งต่อในราคาหนึ่งลูกครึ่งนะครับอ้าวราคาตกจัดๆนะครับ เดิมทีราคาเปิดนะคือราคาหนึ่งลูกครึ่งเนี่ยแล้วก็มีราคาหนึ่งลูกครึ่งครอบสองเป็นราคาเปิดของยูฟ่าสามแล้วก็ มีราคาเสริมเป็นราคาหนึ่งลูกครอบลูกครึ่งนะครับจริงๆมันต้องมีสามราคานี้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือราคาหนึ่งลูกครึ่งครอบสองนี่มันหายไปนะครับก็เหลือสองราคาก็คือราคาหนึ่งลูกครอบลูกครึ่งกับราคาหนึ่งลูกครึ่งนะครับ เดี๋ยวขอดูที่เบสสามหกห้าสักนิดนึงนะครับ เบสสามหกห้าครับราคานี่ค่อนข้างจะนิ่งนะครับ ตอนที่ผมมาดูครั้งแรกนี่มันจ่าย ศูนย์จุดแปด กว่าๆนะครับแต่ตอนนี้ขยับขยับมาเป็น ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ บอลคู่นี้ผมขอไหลไปตามกระแสนะครับเชื่อว่าราซิเกงนะครับพวกเขาจะไม่แพ้ ตลอดอย่างแน่นอนนะครับอาราคาหายอีกแล้วครับตอนนี้รู้สึกว่าจะกำลังจะอัปเดตราคาใหม่นะครับก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะมีราคาอะไรมาเพิ่มเติมตรงสองช่องนี้นะครับ วัดได้จากสามเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยราซิเกงไม่เคยชนะให้กับเบียร์ช็อตเลยแม้แต่เกมเดียวครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นเกมในบ้านครับพวกเขาจะสามารถลบล้างมลทินได้หรือเปล่า ก็ต้องขึ้นอยู่กับนัดนี้นะครับ แล้วราคาบอลที่เปิดมาคือมันแพงเกินไปนะครับ แพงจนแบบว่าหลายๆท่านเนี่ยคงคิดว่าโอ้โห สถิติแบบนี้ที่เจอกันเบียร์ทางราซิเกงไม่น่าต่อมาขนาดนี้นะครับแต่อยากให้ นึกถึง สถิติแบบนั้นนะครับแล้วก็มานึกถึงตรงราคานี่แหละครับ คือสถิตินี่ทางราซิเกงไม่เคยชนะได้เลยครับคือเต็มที่ครับราคาถ้าเกิดจะเปิดมาแบบนี้น่าจะเปิดมาสักราคาหนึ่งลูกนะครับไม่ใช่ราคาลูกครึ่งหรือว่าราคาหนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับ ถ้าเกิดราคาเปิดมาแบบนี้คือหลายท่านนี่คือแห่ไปรอกันชิบหายไว้วอดหมดนะครับเพราะฉะนั้นราคาบอลคู่นี้ผมยังมองว่าราซิเกงยังมีสิทธิ์ที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มี สิทธิ์ที่จะชนะเกินสองลูกด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าคู่นี้ยังชื่นชอบทางราซิเกงมากกว่านะครับ โอเคครับก็คู่นี้ครับ เป็นคู่แรกครับผมฟันธงไปที่ราซิเกงนะครับก็หากใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็ตามนะครับส่วนใครที่ไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนะครับเรียนย้ำว่าเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นครับ โอเคครับก็ก่อนที่จะจากกันไปครับใครที่เข้ามาดูคลิปของผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยนะครับแล้วก็ ใครที่ไม่อยากพลาดทีเด็ดบอล วี พี นะครับไม่อยากพลาดทีเด็ดบอลเพิ่มเติมนะผมจะจับเป็นสเต็ปก็ได้ในกลุ่ม วี พี นะครับจะมีให้ ห้าถึงหก คู่ต่อวันนะครับ จริงๆมีบอลเย็นด้วยครับเมื่อวานนี้ครับเป็นบอลเย็นซิดนีย์นะครับซิดนีย์บอลหญิงครับให้ต่อในราคาลูกครึ่งก็ชนะ สี่ศูนย์ กินเต็มด้วยนะครับสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ไลน์แอดส่วนตัวของผมครับ ขึ้นบนหน้าจอนี้แล้วนะครับแอดมาเลยครับที่ แอท หกหนึ่งห้าครับ แอล เจ อี เอ โอ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกคนโชคดีในการลงทุนนะผมสวัสดีครับ